Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no loving, that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going, I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things, I gotta just let it all out. I'm talking about the shit they've been talking about, telling me I should do this, telling me I should do that, telling me, telling me things about rap, talking the truth and then stabbing my back, they will knock me off track, no, no. Too many things have been building, been hard to deal with, I just been drinking. Remember my moves in the past, I'm wondering what was I thinking.
สวัสดีครับพบกับนัท สิบเก้า ศรีปกรณ์รถ มือสองที่คุณวางใจกับ
Lately I'm living in fear, wondering what if the end is so near.
ช่วงรีวิว ด่วนกันอีกแล้วนะฮะ
All of this shit going on, the shootings are strong.
คลิปที่ แล้วนะ
One shot to the head and I'm gone.
เรารีวิวเจ้า Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Entry ซึ่งเป็นตัวเริ่ม
I'm losing control, but I can't let it go, cause I'm trying to get more. And I've been in the moment, I've been in the zone, and I'm moving alone.
ต้นนะวันนี้เรายังคงอยู่กับ
I don't pick up the phone when my family call.
Yaris Ativ นะแต่วันนี้
I've been doing it wrong and I don't know what's happening.
เรา เอาตัวท็อปสุดมาให้ ดูเลยดีกว่านะฮะ
Trying to get what I just been imagining.
ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ
Getting close and I just been examining all of the fakes the game has been packaging.
สองพันสิบเก้า Toyota Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง S Plus ไมล์ สามหมื่น
Trying to kill every beat, I know I will. Everything I'm working on, every night another song. They've been quiet all along, they gon' notice when I'm gone.
อ่า Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง S Plus
I come from a town where most of the people are so close-minded.
หรือ ตัวท็อปนั่นเอง
They going to school and they working a job, but they don't even like it.
นะ ราคารถใหม่ป้ายแดงนะ ออกห้างนะหก
I won't be put in a box.
แสนสาม หมื่น
Nobody telling me what I should rock.
เก้าพันบาท ซึ่งเป็นตัว ที่แพงที่สุดของ
Nobody telling me what I should drop, cause I do what I want and just know I don't stop.
Yaris Ativ เลยนะเดี๋ยววันนี้มันมีดียังไง ไปดูพร้อมๆ
Recording till four in the morning, they snoring, I'm pouring my soul into every story I'm
กันเล ย อ่า Yaris Ativ นะต้องถือว่าเป็น eco car ยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะที่ขายค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ วันนี้เอาตัวท็อปมาให้ดูได้สีขาวนะครับได้ไมล์สามหมื่นแล้วก็ได้ชุดแต่งรอบคันจากฟาอุสติโนนะฮะ อันนี้เป็นชุดแต่งของโตโยต้าแถมมาให้เลยนะครับ คันนี้นะโมเดลผลิตปี สองพันสิบเก้า แท้ๆเลยนะฮะ จดทะเบียนก็ สองพันสิบเก้า เป็นรถบ้านมือแรกมือเดียว แต่เป็นรถยึดจากลูกค้าท่านแรกที่ผ่อนไม่ไหว เพราะฉะนั้นเป็นรถประมูลจาก Toyota Leasing อาจจะต้องเน้นจัดไฟแนนซ์สักเล็กน้อยอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันจากด้านหน้ากันก่อนเลยดีกว่านะฮะ ด้านหน้าคันนี้ก็มาด้วยไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ แอล อี ดี Daylight ให้เรียบร้อยและไฟตัดหมอกนะครับ คันนี้บอกก่อนนะฮะว่าเพิ่งเข้ามาล้างเสร็จใหม่ๆ ก็เอามาให้ท่านผู้ชมดู เพราะฉะนั้นผิวพรรณที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นผิวพรรณเดิม original ยังไม่ได้เข้าอู่สีนะครับ เพราะฉะนั้นรับประกันว่าไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์สามหมื่นโลแท้ๆ รับประกันซื้อคืนเต็มราคานะ เดี๋ยววันนี้ให้ดูผิวพรรณเดิมๆอาจจะมีริ้วมีรอยมีสะเก็ดอะไรบ้าง เดี๋ยวให้ดูกันแบบเดิมๆ กระจกมองข้างตัวท็อปนี่จะให้สีดำมาเลยนะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกข้างนะครับ ตัดด้วยสติกเกอร์สีแดงนะครับ มีฟิล์มให้เรียบร้อย มีกันสาดให้เรียบร้อยนะฮะ เสาอากาศได้แบบครีบฉลามแล้วด้วยนะ มือจับเป็นแบบโครเมียมทั้งสี่บานนะฮะ เจ้าของเดิมตกแต่งก็ให้เบ้ารองกันรอยขีดข่วนมาด้วยนะฮะ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะ ชุดแต่งเรียบร้อยนะฮะ มีสเกิร์ตรอบคันเลยจากฟาอุสติโนนะฮะ เป็นดำด้าน ล้อแม็กก็เดิมๆจากโรงงานเลยนะฮะ ล้อแม็กก็เดิมๆจากโรงงานเป็นหน้าเงาร่องดำสี่รูพร้อมกับดิสเบรกล้อหน้านะฮะ ยางพร้อมตัวรถนะครับ สัปดาห์ที่ สิบ ปี สองพัน สิบเก้า ยางให้มาที่เบอร์ หนึ่งแปดห้า หกสิบ อาร์ สิบห้า นะอ่าคันนี้ล้อแม็กก็อาจจะมีร่องรอยนะฮะจากการใช้งานมาบ้างนะแต่ว่าโดยภาพรวมโดยเนื้อรวมนี่เป็นล้อแม็กเดิมๆนะฮะก็ยังไม่ได้ทำสีนะครับดอกยางก็ยังสวยนะฮะยังคมยังลึกอยู่ใช้ได้อีกสักปีหนึ่งนะหรือสองปีก็ได้สบายๆอ่ะเรามาดูโครงสร้างกันต่อเลยนะฮะสิ่งแรกที่เราอยากให้ดูนะครับสติกเกอร์รุ่นนี้นะฮะจะอยู่ที่ประตูด้านซ้ายนะครับสติกเกอร์สีดำก็เดิมๆไม่มีร่องรอยของการงัดแงะแกะเกาแต่อย่างใดนะฮะคันนี้ผลิตและประกอบที่ประเทศไทยนะฮะ เดือนผลิตนะครับมีนาคม สองพันสิบเก้า นะฮะผลิตออกจากหน้าโรงงานมีนาคม สองพันสิบเก้า รหัสเครื่องยนต์ใช้ สาม เอ็น อาร์ เช่นกันนะฮะรหัสตัวถังนะตัวนี้ก็จะเป็น เอ็ม อาร์ สอง บี สามสาม อะไรเนี่ยลงท้ายด้วย สี่ศูนย์หนึ่งสองเจ็ดเก้าห้าหกเก้า จะต้องตรงกันในสำเนาทะเบียนรถนะครับครับดูได้เลยอ่ะตะเข็บดึงดูกันหน่อยสิอ่ะดึงออกมาแล้วนะครับเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบหน้าตาต้องแบบนี้ทั้งสี่บานเลยนะเม็ดอาร์คอยู่ครบสวยงามนะฮะระยะห่างต้องเท่านี้คลิปที่แล้วหน้าตาเป็นยังไงคลิปนี้ต้องหน้าตาเป็นอย่างนั้นเลยนะฮะดูซอกในกันต่อนะซอกในประตูด้านซ้ายนะก็เดิมๆหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะครับดูได้เลยอ่ะมาต่อกันที่ประตูหลังซ้ายนะฮะซอกในก็เดิมหมดนะหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะครับดูได้เลยเม็ดอาร์คสวยงามตะเข็บตรงแนวนะฮะเม็ดอาร์คเดิมหมดนะฮะหน้าตาต้องแบบนี้ทั้งสี่บานนะครับระยะห่างก็ต้องประมาณนี้เดิมๆหมดไม่มีรอยพ่นนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนี่นะฮะและที่สำคัญต้องมีรอยแหว่งที่ประตู ด้านซ้ายและขวาด้วยนะฮะอ่าด้านหลังนะครับมีสปอยเลอร์ให้นะฮะเป็นทรงแนบตัวรถนะฮะก็เดิมๆจากอันนี้ของโรงงานเขาแถมมาเลยนะฮะเซ็นเซอร์หลังให้มาสองจุดนะครับคันนี้ด้านหลังก็มีชุดแต่งมีสเกิร์ตหลังจากฟาอุสติโนมาให้เช่นเดียวกันอ่ะเรามาดูฝาท้ายกันเลยนะฮะใครที่ไม่ชอบสไตล์ฮัชแบ็กอยากจะเก็บของแบบเป็นส่วนตัวส่วนตัวและมีความปลอดภัยก็เลือกสไตล์ซีดานกันเลยเราขออนุญาตให้ดูโครงสร้างกันก่อนเลยนะครับว่าเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะผิวพรรณแห้งๆเดิมๆยังไม่เคยเก็บสีกระจกเดิมของโตโยต้าพร้อมฟิล์มแล้วก็ไล่ฝ้ามีให้ครบนะครับ เม็ดอาร์คสวยงามผิวพรรณแห้งๆแบบนี้นะฮะไม่เงานะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบตะเข็บเดินตรงแนวนะครับฝากระโปรงก็เดิมๆนะฮะยังไม่เคยทำสีอะไรตะเข็บตรงแนวแนวซิลิโคนนิ่มๆจิ้มต้องเป็นรอยเล็บแบบนี้นะครับตะเข็บเดินตรงแนวสวยงามรูกลมรูกลมรูกลมตะเข็บตรงแนวรูกลมตะเข็บตรงแนวรูกลมนะตะเข็บเดินตรงแนวแนวซิลิโคนนิ่มๆจิ้มต้องเป็นรอยเล็บแบบนี้ฝากระโปรงก็เดิมหมดนะฮะมุดกันดูหน่อยนะครับมีไฟส่องสว่างหน้าตาละไม้คล้ายคันแดงเป๊ะๆเลยนะฮะรูทั้งหลายแหล่คมกริบนะด้านในก็รูคมเม็ดอาร์คอยู่ครบนะสวยงามเม็ดอาร์คอยู่ครบหน้าตานี่แทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะฮะระหว่างตัวท็อปกับไม่ท็อปเนี่ยอ่ะมีพื้น กันกระแทกให้เหมือนกันเลยนะฮะผมก็สวยไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรเปิดมาแล้วนะไม่มีล้ออะไหล่เหมือนกันครับท่านผู้ชมไม่ต้องทวงนะฮะสเปคเดิมจากโรงงานรุ่นนี้จะไม่ได้ให้ล้ออะไหล่แล้วแต่ว่าจะให้ตัวเติมชุดซ่อมลมมานะฮะก็ซ่อมได้ชั่วคราวนะวิ่งได้ไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรสำหรับไปร้านยางเพื่อเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางนะครับอุปกรณ์คันนี้ครบนะฮะ มีให้ครบเลยเดี๋ยวอาจจะต้องไปศึกษาคู่มือการใช้งานเพิ่มเติมแล้วกันนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตดึงให้ดูพื้นหลังโอ้หน้าตาเหมือนคันแดงเป๊ะๆเลยฮะพี่น้องนะเครื่องยนต์เดิมไม่เคยติดแก๊สนะฮะผิวพรรณแห้งๆเดิมๆนะไม่มีร่องรอยของการชนหนักไม่มีร่องรอยของสนงสนิมร่องรอยตัดต่อพลิกคว่ำอะไรเนี่ยไม่มีนะฮะตะเข็บทั้งหลายแหล่หน้าตาต้องแบบนี้นะครับเปิดดูคันแดงก็ต้องหน้าตาแบบนี้มีตัวอักษร หนึ่ง แอล นะครับ หนึ่ง แอล แล้วก็สติ๊กเกอร์คมๆนะฮะฝั่งขวาเช่นกันก็ต้องมี หนึ่ง อาร์ นะครับแหมคันแดงหน้าตายังไงคันนี้ก็ต้องหน้าตาอย่างนั้นนะฝั่งขวาจะเป็น หนึ่ง อาร์ ผิวพรรณก็แห้งๆเดิมๆนะไม่มีร่องรอยของสนงสนิมน้ำท่วมอะไรเนี่ยไม่มีนะฮะล้อหลังขวานี่ค่อนข้างเรียบร้อยหน่อยนะฮะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรยางพร้อมตัวรถปีสิบเก้านะครับอ่ะประตูหลังขวากันบ้างเปิดมาแล้วนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบมีรอยแหว่งตรงนี้ด้วยนะครับทั้งซ้ายและขวานะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบดูได้เลยนะฮะตะเข็บเดินตรงแนวไม่มีรอยพ่นนะครับคลิปที่แล้วหน้าตาเป็นยังไงคลิปนี้เม็ดอาร์คก็หน้าตาเป็นอย่างนั้นซอกในประตูเดิมหมดนะฮะหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะครับไม่มีรอยขยับนะฮะสติกเกอร์บอกลมยางสวยงามไม่มีร่องรอยของการงัดแงะแกะเก่านะอันนี้เป็นสติกเกอร์ร้านยางนะโอ้คันนี้ยึดมาจากจังหวัดแพร่นะฮะอ่ะดึงดู ตะเข็บและเม็ดอาร์คกันต่อนะฮะนี่รูกลมคมกริบนะเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะฮะระยะห่างเม็ดอาร์คต้องหน้าตาแบบนี้ไม่เคยเคาะไม่เคยพ่นนะครับเดิมๆหมดนะฮะดูได้เลยนะครับไล่กันไปเลยนะฮะแต่ระยะห่างต้องประมาณนี้นะฮะน็อตซอกในเดิมหมดนะฮะไม่มีรอยพ่นไม่มีรอยถอดนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยครับ อ่ะเรามาดูกันเลยนะครับว่าสภาพห้องเครื่องจะสู้คันแดงได้หรือเปล่ากับเลขไมล์ สามหมื่น กิโลเมตรนะครับคันนี้มาด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตรนะฮะตัวนี้เครื่องยังไม่เปลี่ยนนะฮะยังใช้เครื่องตัวแรกอยู่นะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะแปดสิบหกแรงม้ารองรับ อี ยี่สิบ เหมือนกันอัตราสิ้นเปลืองก็ประมาณสิบแปดกิโลเมตรต่อลิตรนะครับคันนี้โครงสร้างหลักหน้าหลังซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมหมดคานหน้าเดิมหมดนะซอกในเดิมหมดนะครับรูกลมคมกริบเม็ดอาร์คสวยงามน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดรูกลมรูกลมนะเม็ดอาร์คสวยงามเบ้าโช้คมี หนึ่ง อาร์ เหมือนกันเลยนะตัวอักษร หนึ่ง อาร์ คมๆรูกลมคมกริบเม็ดอาร์คสวยงามสติกเกอร์เดิมไม่มีร่องรอยของการงัดแงะแกะเก่านะครับเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะตัวอักษร ศูนย์ อาร์ คมๆเหมือนกันเลยนะครับซอกในเดิมหมดคานหน้าเดิมรูกลมนะฮะรูกลมคานหน้ารุ่นนี้ก็จะมีพลาสติกบังนะฮะแต่รับประกันว่าคานเดิมนะไม่เคยพ่นแน่นอนจากตรงนี้เราจะมองเห็นเครื่องยนต์แบบชัดๆเลยนะ สาม เอ็น อาร์ ห้า สาม สี่ ห้า เจ็ด สอง ศูนย์ อ่า มองเห็นชัด แบตเตอรี่นี่น่าจะยังไม่ได้เปลี่ยนนะฮะ เดี๋ยวเช็คให้ก่อนออกรถ เดี๋ยวจะเปลี่ยนลูกใหม่ให้ละกันนะครับ อันนี้น่าจะของเดิมติดรถ สภาพเครื่องยนต์ดูได้เลยฮะ ใสๆนะ ไม่มีร่องรอยของน้ำท่วม ไม่มีร่องรอยของขี้ดินขี้โคลนนะ ฝุ่นลูกรังอะไรไม่มีนะฮะ นะ เดิมๆเลย ไม่มีตัดต่อ ไม่มีติดแก๊สนะ ไม่มีน้ำท่วมนะครับ แชสซีเดิมสวยงามนะฮะ รูกลมคมกริบเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบ คานหน้าเดิมไม่เคยถอดไม่เคยพ่นนะ รูกลมคมกริบกริบนะ เม็ดอาร์คสวยงามนะครับ เบ้าโช้คเดิมๆเม็ดอาร์คอยู่ครบ รูกลมฝั่งซ้ายต้องมีตัวอักษร หนึ่ง แอล คมๆแบบนี้ หัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นรูกลมคมกริบนะ รูกลมคมกริบไม่มีรอยพ่นเม็ดอาร์คสวยงาม ฝาโปร่งก็เดิมนะฮะ ไม่มีรอยถอด ตะเข็บเดินตรงแนวสวยงาม ฝาโปร่งสติ๊กเกอร์อยู่ครบแห้งๆ ผิวพรรณแห้งๆ สติ๊กเกอร์ไม่เคยแกะไม่เคยพ่นนะ รูกลม รูกลม ตะเข็บเดินตรงแนวสวยงามนะ รูกลม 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 เม็ดอาร์คสวยงาม รูกลม แผ่นกันร้อนยังไม่เปื่อยไม่ยุ่ยนะ ยังสวย สติ๊กเกอร์เดิมๆไม่เคยแกะไม่เคยพ่น ตะเข็บเดินตรงแนวสวยงาม รูกลมคมกริบ และฝาโปร่งแท้ต้องมีตัวอักษรคำว่าโตโยต้าตรงนี้นะฮะ ของแท้ต้องมีตัวอักษรโตโยต้าเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันเลยครับ อ่าเรามาดูภายในห้องโดยสารของตัว Top S Plus กันเลยนะฮะ ตัวนี้มาด้วยเบาะหนังแท้สีดำด้ายสีแดงสเปคเดิมจากโรงงานนะฮะ เบาะก็เป็นเบาะธรรมดานะครับ ด้านหน้าเป็นเบาะสีดำด้านหลังก็เหมือนกันนะฮะ ด้านหลังก็เรียบร้อยสวยงามนะฮะ เบาะเดิมๆจากโรงงาน เบาะหนังแท้สีดำตัดกันด้ายสีแดงมีรูติดตั้งคาร์ซีทเด็กแบบ ISOFIX นะครับหัวหมอนด้านหลังนั่งได้สามคนนะฮะ แต่ตัวท็อปตัวนี้ก็จะมีช่องเก็บของมาให้นะจะแตกต่างจากตัว Entry คลิปที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปนั่งด้านหน้ากันดีกว่าไป อ่ะ เรามาอยู่กันภายในห้องโดยสารของตัว Top หนึ่งจุดห้า S Plus กันแล้วนะ ตัวนี้ก็เป็นปุ่ม START นะฮะ กุญแจ Immobilizer มีให้สองดอกครบนะครับ ขออนุญาต START ด้วยความรวดเร็วนะฮะ ระบบแอร์เป็นดิจิตอลนะฮะ ปรับความแรงได้ ปรับอุณหภูมิได้นะฮะ ปรับทิศทางได้ง่ายๆเพียงปลายนิ้วนะฮะ มีไล่ฝ้ามาให้ด้วยนะครับ เลขไมล์ปัจจุบันนะ สามหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะ ก็ถือว่ามาตรฐานนะกำลังพอเหมาะพอดีไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะครับ กระจกนะครับเป็นไฟฟ้าหมดสี่บานนะ ที่คนขับก็เป็นแบบออโต้นะฮะ กระจกข้างนะครับ พับด้วยระบบไฟฟ้านะครับ สามารถปรับด้วยระบบไฟฟ้า มีปุ่มเปิดปิด park sensor มาให้นะ มีปุ่มเปิดปิดระบบควบคุมการทรงตัวมาให้central lock ใช้งานได้ตามปกติ พวงมาลัยสีดำตัดกันด้ายสีแดงก็ดูแลเท่มากนะ พวงมาลัย multifunction นะ แต่ไม่มี cruise control นะครับ ก็สามารถปรับเปลี่ยนเพลงเพิ่มลดเสียงได้ รับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์ได้นะครับ ระบบความปลอดภัยรุ่นนี้เป็นจุดเด่นของเขาเลยนะ เขาให้มาถึงเจ็ดใบเลยนะ AIRBAG นะฮะเจ็ดใบ หนึ่ง สอง ที่เสา สาม สี่ ด้านหลัง ห้า หก แล้วก็ที่สะโพกคนขับ เจ็ด โอ้โห ระบบความปลอดภัยจัดเต็มนะ เจ็ด ใบพร้อมกับเบรก เอ บี เอส แล้วก็ตัวนี้ตัวท็อปนะจะได้หน้าจอจาก Toyota มาด้วยนะฮะ เป็นหน้าจอระบบสัมผัสระบบเครื่องเสียงนะ Dolby Digital ต่อ Bluetooth ได้เล่น DVD ได้นะฮะ มีช่องเสียบ เอช ดี Micro เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ USB มาให้ด้วยนะครับ ระบบสัมผัสทั้งหมดนะ สามารถเชื่อมต่อ Bluetooth ได้แล้วก็มีกล้องมองหลังให้ในตัวเลยนะฮะของ Toyota ให้กล้องมองหลังนะฮะจะมองไม่ค่อยชัดนิดนึงนะฮะ ก็มีสามารถปรับมุมมองทั้งซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็มุมมองแบบปกติได้นะครับนะ แล้วก็มีสามารถต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้เล่น YouTube ต่อ Wi-Fi ก็ได้นะฮะ ต่อ Wi-Fi ได้เล่นได้หลายอย่างนะครับ เดี๋ยวไปศึกษาคู่มือเพิ่มเติมแล้วกัน เว็บเบราว์เซอร์อะไรทั้งหลายแหล่นี่มีให้นะครับ เป็นระบบ Android ใช้งานง่ายๆ ด้านล่างก็หน้าตาคล้ายๆกันนะ เป็น ช่องเก็บของนะฮะ เป็นร่องใส่แก้วน้ำนะฮะ เป็นร่องเก็บของ ระบบเกียร์เป็น ซี วี ที นะฮะ ใช้งานง่ายๆ สบายๆ เป็นเกียร์สายพาน หน้าตาละม้ายคล้ายตัวเริ่มต้นนะ แต่ว่าการตกแต่งเนี่ยจะดูหรูหราไฮโซกว่านะฮะ พลาสติกจะมีประกายนะครับ อ่า แล้วก็ ช่อง อ่าชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้าตรงนี้มีให้เหมือนกัน เบรกมือหน้าตาเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็มีที่เท้าแขนให้เหมือนกันเลยฮะ ช่องเก็บของก็เหมือนกันเลยนะครับ อ่า เพดานก็สภาพดีเหมือนกันนะ สีเทาก็สวยงาม ไม่มีริ้วไม่มีรอยไม่สกปรกนะครับ มีไฟตรงกลางให้ มีไฟด้านหน้าให้นะครับ กระจกด้านหน้าจะพิเศษนิดนึงมีอ่าที่บังแดดด้านหน้ามีกระจกแต่งหน้ามาให้นะฮะ ตัว Entry ที่เรารีวิวคลิปที่แล้วไม่มี นะครับ อ่า มีให้สองฝั่งเลยนะครับ ก็น่าจะถูกใจท่านสุภาพสตรีนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าเราจะได้อะไรบ้างสำหรับคันนี้นะฮะ โอ้โชคดีมากเลยท่านผู้ชม เรายังได้แฟ้มมาเหมือนเดิมนะฮะ ได้แฟ้มได้คู่มือมาเหมือนเดิม แม้ว่าจะเป็นรถยึดจากโตโยต้า Leasing นะ เรามีคู่มือใช้งานมาให้ นะครับ แล้วเราก็มี อะไรเนี่ย แฟ้มนะฮะ มีแฟ้มมาให้นะครับ อ่า เรามาดูกันหน่อยซิอ่าดูสำเนารถกันหน่อยนะฮะ คันนี้นะครับ ผลิตและจดทะเบียนผลิตปี สองพันสิบเก้า นะฮะ ยึดมาจากจังหวัดแพร่นะครับ จดทะเบียนก็ สองพันสิบเก้า นะฮะ เดี๋ยวภาษีเดี๋ยวต่อให้นะครับ จะหมด หกสี่ นะครับ อ่า เบนซินนะฮะ หนึ่งพันสองร้อยซีซี แปดสิบหก แรงม้าสีขาวเดิมจากโรงงานนะฮะ เลขตัวถังนะครับ ลงท้ายด้วย สี่ศูนย์หนึ่งสองเจ็ดเก้าห้าหกเก้า เลขเครื่องยนต์รุ่นนี้จะใช้ สาม เอ็น อาร์ นะ ห้าสามสี่ห้าเจ็ดสองศูนย์ นะครับ เครื่องตัวแรกจะเป็น แปดสิบหก แรงม้านะฮะ ที่เรารีวิวตัวตัวเครื่องใหม่เมื่อคลิปที่แล้วจะ เก้าสิบสอง แรงม้า Toyota Leasing นะฮะ ยึดมาจาก Toyota Leasing ผู้ชายใช้นะครับ โอเค ก็ยังไม่เคยเปลี่ยนมือนะฮะ เดี๋ยวอีก สอง สัปดาห์นะฮะ ก็จะย้ายเข้ากรุงเทพจะก็จะได้ป้ายใหม่นะครับ จะได้ป้ายทะเบียนใหม่ โอเค มีแฟ้มครบ มีคู่มือครบนะฮะ ก็เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปลองขับกันเลย ไป อ่ะเครื่องยนต์ แปดสิบหก แรงม้าก็แรงม้าจะหย่อนกว่าตัวปัจจุบันนิดนึงนะ แต่ว่าก็พอเหมาะพอดีนะ ใช้ในเมืองก็กำลังโอเค ไม่ถึงกับอืดมากนะ พอดีพอดีใช้ในเมืองนี้ถือว่าสบายๆและเหลือๆระบบเบรกดีเยี่ยมเพราะเบรกเหลือเยอะแอร์เย็นสบายนะครับทัศนวิสัยในการขับขี่ดีเยี่ยมพวงมาลัยเบานะฮะไม่หนักนะครับขับง่ายๆสบายๆนะครับช่วงล่างดีนะครับ ไม่ดังนะครับ ช่วงล่างค่อนข้างแน่นค่อนข้าง firm นะครับใช้งานง่ายๆ มีกล้องมองหลังในตัวด้วยนะทดสอบวงเลี้ยวกันสักเล็กน้อยสำหรับ Eco Car จาก Toyota ว่าวงเลี้ยวจะแคบสู้คันที่แล้วได้หรือเปล่านะฮะอ่ะเลี้ยวไปแล้วนะฮะระบบเลี้ยวดีเยี่ยมนะไม่มีเสียงดังอะไรนะฮะก็ สามารถกลับรถในพื้นที่แคบๆได้ด้วยการโยกเพียงแค่ครั้งเดียวนะแต่ตอนวันนี้อาจจะมีรถมาจอดแน่นหนานิดนึงนะฮะอ่าพ้นสบายๆนะครับอ่าวงเลี้ยวแคบนะฮะอัตราเร่งดีนะครับระบบเบรกดีเยี่ยมอ่านะครับระบบเบรกดีเยี่ยมนะครับก็เหมาะอย่างยิ่งนะฮะสำหรับ คนที่เพิ่งหัดขับรถเป็นคันแรกนะอยากจะหารถมือสองที่ ราคาเบาๆแล้วก็ทนไม้ทนมือที่สำคัญมีความประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็ไม่จุกจิกไม่เสียง่ายไม่วุ่นวายนะฮะศูนย์บริการก็เยอะอะไรก็หาง่ายนะครับที่สำคัญช่างก็คุ้นไม้คุ้นมือแล้วก็ไม่ค่อยจะมีปัญหาเท่าไหร่นะไม่ต้องดูแลอะไรเยอะก็แนะนำคันนี้นะตัวท็อป Yaris Ativ สองพันสิบเก้า S Plus ไมล์ สามหมื่น ไปเดี๋ยวไปฟังราคากันเอาเป็นยังไงกันบ้างครับใครที่มองหา Yaris Ativ ตัวท็อปอยู่แนะนำตัวนี้เลยนะฮะปี สองพันสิบเก้า หนึ่งจุดสอง S Plus ซึ่งเป็นตัวท็อปสุดไมล์ สามหมื่น กิโลเมตรได้สีขาวได้ชุดแต่งรอบคันด้วยนะราคารถใหม่ป้ายแดงนะ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้นะฮะอายุรถแค่สองปีนะฮะยังเหลือ warranty ห้างโตโยต้าอีกหนึ่งปีสามารถใช้ warranty ห้างของโตโยต้าต่อได้เลยนะครับอ่ะคันนี้นะฮะปกติราคา Walk in ลูกค้าหน้าร้านเนี่ยผมขายอยู่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้นะฮะพิเศษสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้ทั้งใน Facebook และ YouTube นะฮะราคาเงินสดก่อนนะฮะผมขายเพียง สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทและพิเศษเช่นเดิมนะสำหรับลูกค้าเงินผ่อนลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์แต่ขอยอดจัดขั้นต่ำ สามแสน บาทขึ้นไปนะผมลดได้เลยอีก สามหมื่น เหลือเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะเฉพาะลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะครับผ่อนเจ็ดสิบสองงวดนะถ้าฟรีดาวนะถ้าคุณเครดิตดีฟรีดาวได้นะใช้เงินออกรถ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเป็นค่าประกันภัยและค่าดำเนินการจัดโอนนะฮะจะผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน นิดๆนะฮะเจ็ดสิบสองงวด แปดพัน นิดๆเท่านั้นเองนะเราก็จะได้ Yaris Ativ ตัวท็อปสีขาวตัวนี้ไปขี่นะฮะอ่ะก็อย่าช้านะฮะราคานี้ยัง warranty เหมือนเดิมนะฮะรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู ให้นานสูงสุดหนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและเดี๋ยวก่อนออกรถนะผมจะเอารถเข้าศูนย์โตโยต้าเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีแบตเตอรี่ลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยรีบทักกันมาได้ที่ ไลน์ Official ของเรานะครับ ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map และพิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน และเดี๋ยวคลิปหน้ารีวิวแบบด่วนจะพาไปรีวิวรถสวยๆรุ่นไหนนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้าศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ